สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยกับในเกมโค้ดเกียร์การปฏิวัติของ Lelouch Lost Story นะครับในวันนี้เราจะมาพูดถึงข้อมูลสั้นๆกันนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาบทใหม่ของ Lost Zero Hen นั่นเองนะครับเดี๋ยวขออธิบายให้กับคนที่เพิ่งมาติดตามในเรื่องนี้กับปู เนื้อเรื่องให้กับคนที่เพิ่งมาเสพแล้วกันนะ Lost Zero Hen เนี่ยก็คือเนื้อเรื่องของ เกมมือถือนะครับเป็นเนื้อเรื่อง original เลยนะครับ โดยเป็นการหยิบเอา spin-off ต่างๆเนี่ยมายัดเป็นเนื้อเรื่องใหม่นะฮะ ก็ถ้าจะให้อธิบายเนี่ยก็คือมันจะเป็นเนื้อเรื่องช่วงรอยต่อระหว่างภาค1ไปอย่างภาค2นะฮะ เพราะว่าหลายคนที่ตามแต่เวอร์ชันอนิเมะเนี่ยอาจจะงงๆเป็นไก่ตาแตกว่า ภาค1จบแบบนี้แต่ว่าภาค2เริ่มต้นแบบนี้แบบทุกคนจำไม่ได้เลยว่าภาค1เกิดอะไรขึ้นนึกออกไหม เพราะงั้นเนี่ย ในเวอร์ชันของเกมมือถือเนี่ยมันก็จะมีการอธิบายเหตุการณ์ก่อนไปถึงภาค2นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างและหลังจากจบภาคที่1หรือจบองค์ที่1ที่ผมแปลไปแล้วเนี่ย มันมีอะไรกันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าการหายตัวไปของ ซีโร่เนี่ยคือชื่อของบท Lost Zero Hen เนี่ยก็คือตรงตัวเลยก็คือการหายตัวไปของซีโร่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างโลกที่ไม่มีซีโร่อยู่แล้วเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แน่นอนว่าการที่ตัวซีโร่หายตัวไปเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอกที่คอยดำเนินเนื้อเรื่อง story นะครับ จากลูลุชลัมเพลุสเนี่ยที่เป็นคนเดินเนื้อเรื่องสายหลักเนาะ ก็จะเปลี่ยนเป็น2คนแทนนะครับซึ่ง2คนที่ว่าเนี่ยก็คือคุรุรุกิซูซาคุที่เพิ่งขึ้นเป็น Knight of Seven นะครับเป็นหนึ่งใน Knight of Round ก็จะเป็นคนเล่าในมุมมองของฝั่งบริเตเนีย ส่วนของฝั่งภาคีเนี่ยก็จะเป็นโคซึกิคาเรนแทนก็จะเป็นโคซึกิคาเรนที่หนีตายมาได้จากเหตุการณ์ Black Rebellion นะครับ ก็เรียกได้ว่าหลังจากแพ้ ในศึก Black Rebellion เนี่ยก็หนีตายไปที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะก็คงต้องติดตามในเนื้อเรื่องของ Lost Zero Hen อีกทีนึง โอเคทีนี้เราจะมาพูดถึงที่มาของข้อมูลใหม่กันที่ผมจะมาพูดถึงในคลิปนี้นะครับ ข้อมูลใหม่เนี่ยผมได้ดูมาจากรายการของวาไรตี้ญี่ปุ่นรายการหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าเซยูโตโยอาซูบินะครับซึ่งรายการนี้มันเป็นรายการวาไรตี้ของญี่ปุ่นเขานะครับที่จะทำการเชิญนักพากย์ หรือเซยูของญี่ปุ่นนะครับมาสัมภาษณ์แล้วรวมถึง โปรโมตตัวเกมหรืออนิเมะที่เขากำลังพากย์หรือให้เสียงอยู่นะครับ ก็แขกรับเชิญในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นคุณฟุกุยามะจุนนะครับหรือก็คือคนที่ให้เสียงลูลุชลามเพลุสนั่นเองนะฮะ ก็ ในครั้งนี้เนี่ยเขาก็มาโปรโมตตัวเกมที่เขาพากย์อย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในคลิปเนี่ยในคลิปที่ผมดูอ่ะมันมีความยาวประมาณ1ชั่วโมงกว่านะครับก็เรียกได้ว่าดูแบบตาแฉะพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าเนื้อหาที่ผมต้องการดูจริงๆเนี่ยน่าจะมีไม่ถึง10นาทีด้วยซ้ำนะฮะแต่โอเคเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนื้อเรื่องในบท Lost Zero Hen ก็อย่างที่ผมพูดไปคุณฟุกุยามะจุนก็พูดเปรียบเปรยเหมือนเป็นเชิงว่ามันจะเป็นโลกที่ไร้ซึ่งซีโร่ไปแล้วนะซีโร่ได้หายตัวไปแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวเอกเป็น2คนแทนก็คือคุรุรุกิซูซาคุกับโคสึกิคาเรนนะครับ แล้วก็เรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็คงต้องติดตามตัวเนื้อเรื่องที่จะมาในวันที่ 30 มีนาคมนะครับก็เรียกได้ว่าสิ้นเดือนเนี่ย เราก็จะได้เสร็จเนื้อเรื่องใหม่ทันทีนะฮะ ก็เอาเป็นว่าผมก็จะรีบเตรียมตัวก่อนที่จะเนื้อเรื่องใหม่จะมาแล้วกัน โอเคทีนี้นอกจาก พูดถึงวันที่ปล่อยเนื้อเรื่องใหม่ออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีการพูด เรื่องของตัวละครใหม่กันซึ่งตัวละครใหม่ที่จะมีบทบาทใน Lost Zero Hen เนี่ย ก็จะเป็นตัวละครที่หลายคนน่าจะรู้จักดีกันอยู่แล้วถ้าเกิดคนที่ตามซีรีส์โค้ดกีอาร์ตมานะ แต่บางคนก็ไม่รู้จักเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆแนะนำทีละตัวแล้วกัน โดยข้อมูลใหม่ที่ตัวละครจะมีบทบาทใน Lost Zero Hen เนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ 7-8 คนด้วยกันนะครับโอเคมาคนแรกเนี่ยจะเป็นตัวละครหญิงที่ใส่ชุดทหารนะครับจะมีชื่อว่าออรีนเซออนนะครับเป็นตัวละครจากภาค Oz of Reflection นะครับ ก็เป็น spin-off อีกคนหนึ่ง ซึ่งคนให้เสียงเนี่ยจะเป็นคุณนานะฮามาซากินะครับ ซึ่งคุณนานะเนี่ยจริงๆแล้วเคยให้เสียงออรีนในเวอร์ชั่นของ Drama Picture CD มาก่อนนะครับก็เรียกได้ว่าเอาคนที่มีประสบการณ์มาอยู่แล้วเนี่ยมาพากย์ตัวออรินถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ โอเคคนต่อไปเนี่ยก็จะเป็น ตัวละครผู้ชายที่อยู่ข้างๆออรีนนะก็จะชื่อว่า ออเฟอุสเซออนนะครับซึ่งตัวของออเฟอุสเซออนเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่อยู่ในภาคออสอีกเช่นกัน รู้สึกคนในกลุ่มเนี่ยจะบอกว่าตัวละครเนี้ยเป็นพี่น้องฝาแฝดกับคุณออดีนก่อนหน้านี้นะครับ โอเคผู้ให้เสียงเนี่ยจะเป็นคุณทัตสึฮิสะซูซูกินะครับซึ่งคน ซูซูกิเนี่ย เคยให้เสียงในเวอร์ชั่นของดราม่าซีดีอีกเช่นกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเอาคนที่มีประสบการณ์มาพากย์ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับหลายๆคนนะฮะบางคนก็ติดตามผลงานนี้จากดราม่าซีดีก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดแล้วนะฮะ โอเคต่อมาเนี่ยจะเป็นผู้หญิง ผิวดำที่เป็นชาวอินเดียนะครับ จะมีชื่อว่าคุณโยฮันนาคาชุนานะครับ โดยคุณโยฮันนาที่ว่าเนี่ยมันเป็นตัวละคร original ของเกมนะครับสำหรับใครที่ติดตามซีรีส์โค้ดกีอาร์ตมาแล้วไม่คุ้นตัวเธอเนี่ยก็ไม่แปลกนะฮะเป็นตัวละคร original ของเกมมือถือ Lost Story โดยเฉพาะเลยนะครับ โดยผู้ให้เสียงเนี่ยจะเป็นคุณอิชิงามิชิซึกะนะครับ เคยให้เสียงกาเน็ตใน Dr. Stone นะครับ แล้วก็ตัวละครที่ทุกคนรู้จักกันดีอย่างเทียใน Overlord นะครับ คนต่อไปเนี่ยจะเป็นผู้ชายหัวทองหน้าตาดูเข้มๆนะฮะ จะมีชื่อว่าชูเน่เฮเซนนะครับ ชูเน่เฮเซนเนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในภาคแลนซอลอตเฮนนั่นเองนะครับ โดยผู้ให้เสียงเนี่ยจะเป็นคุณเกนซาโต้นะครับ เคยให้เสียงตัวละครอย่างโครมใน Dr. Stone นั่นเองนะ ต่อมาเนี่ยจะเป็นผู้ชายผิวดำที่อยู่ข้างๆชูเน่นะครับ ก็จะมีชื่อว่าเรโดออฟเฟนนะครับ เรโดออฟเฟนเนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในภาคแลนซอลอตเฮนเช่นกัน แล้วก็เป็นเพื่อนของ ชูเน่เฮเซนที่ว่าเนี่ย ผู้ให้เสียงเนี่ยจะเป็นคุณเรียวตะซูซูกินะครับ ก็เคยให้เสียงริวซุยใน Dr. Stone ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวละครที่เรียกว่าทุกคนน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วนะฮะ ก็คือตัวของคุณอาคางิเบดิโอนะฮะ ก็เป็นตัวละครที่โผล่มาในบทที่ 10 ของเกมมือถือนะ ซึ่งผู้ให้เสียงเนี่ยจะเป็นคุณฮิชิคาวะฮานะนะฮะ ก็ผลงานพากย์เสียงเนี่ย ก็เท่าที่ผมไปสืบมาเนี่ย ก็จะมีชูโทล่าจากในเรื่องคุโรโนะโชคันชิ หรือว่า Black Summoner นะฮะ โอเค คนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวละคร spin-off อีกตัวหนึ่งที่มาจากที่เดียวกับอาคางิเบนิโอเลยก็คือ ตัวคางาริสาวิตรีนะครับ คางาริสาวิตรีเนี่ยก็เป็นตัวละครที่อยู่ในบทของกูเรนเฮนซึ่งเป็นบทเดียวกับอาคางิเบนิโอนั่นแหละ โอเค ผู้ให้เสียงเนี่ยจะเป็นคุณนิโนมิยะยุยนะครับ ก็ผลงานภาคที่ผมไปสืบมาเนี่ยก็จะเป็นลูวิเลียจากปีเตอร์กิลนะฮะ โอเค ก็ข้อมูลประมาณนี้ เกี่ยวกับตัวละครแล้วก็ผู้ให้เสียงนะ นอกจากจะมีข้อมูลเรื่องตัวละครใหม่แล้วก็รายชื่อนักพากย์แล้วเนี่ย มันยังมีอีกข้อมูลหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆนะครับ ซึ่งนั่นก็คือข้อมูลเกี่ยวกับหุ่นตัวใหม่นะครับ ซึ่งไอหุ่นตัวใหม่ที่ว่าเนี่ยผมก็เคยพูดถึงในคลิปที่ผ่านมาแล้วอย่าง อารอนไดนะครับ โดยข้อมูลที่คุณฟุกุยามะจุนเนี่ยก็ได้มีอธิบายเพิ่มเติมอีกว่า หุ่นอารอนไดเนี่ยเป็นหุ่นที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Satellite Custom ก็หุ่นสีฟ้าๆที่ทุกคนได้เห็นบทที่ 13 นั่นแหละ โดยเป็นหุ่นที่ได้ทำการพัฒนาแล้วก็ได้ใส่อาวุธใหม่อีกเพียบ แต่ก็เป็นดาบ AVS กับปืนวาลิสนะ เท่าที่ผมดู ทีนี้เนี่ย นอกจากจะโฆษณาหุ่นใหม่แล้วเนี่ย ยังมีการโชว์ trailer ถ้าไม่ตายหุ่นให้ดูด้วย เดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันเลย ไป
ださい。こちらです。どうぞ。お願いします。
あ、いいですね。お、バリスを持ってますね。お、そして、スラッシュハーケンもありますね。お、なんだ、中堅系タイプのバリスだ。いいですね。
โอเค นี่ก็จะเป็นข้อมูลที่ทางคุณฟุกุยามะจุนเนี่ยได้ทำการโปรโมทแล้วก็โฆษณามีเพียงเท่านี้ในรายการของเซยูโตโยอาโซบินะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ผมว่าต้องรอดูวันที่ 25 มีนาคม ที่มันจะมีงานไลฟ์สดของงาน Anime Japan ปี 2023 นะครับ ซึ่งในงานนั้นเนี่ยก็จะมีข้อมูลของเกม Lost Story เพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง ก็มีไลฟ์สดนั่นแหละ และในวันที่ 17 มีนาคมเนี่ย ก็จะมีรายการของคุณมาเฟีย ทานากะนะฮะ ซึ่งคุณมาเฟียเนี่ยก็ได้ทำการเชิญ คุณฟุกุยามะจุนนะครับ ไป เหมือนโปรโมตตัวเกมเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวคุณยูกานะด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวที่ ตัวละครคนที่ให้เสียงภาคไอตัวเอกหญิงอ่ะ อันนี้ผมก็ อ่านผ่านๆนะ ผมก็เลยจำไม่ค่อยได้ขออภัยด้วย โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมรอดูข้อมูลที่จะมาในวันที่ 17 มีนาคมทางช่องคุณมาเฟียธนากะเพิ่มเติมอีกทีนึง แล้วก็จะมีข้อมูลใหม่อย่าง วันที่ 25 มีนาคมเนาะ แต่ว่าวันที่ 22 เนี่ยอาจจะมีข้อมูลใหม่ของอีเวนต์ปลายเดือนนะครับ คือเพราะว่าในช่วงวันที่ 23 เนี่ยอีเวนต์ White Day มันจะหมดเขตแล้วไง เพราะงั้นเนี่ยวันที่ 22 เนี่ยอาจจะมีอีเวนต์เพิ่มเติมอีกทีนึง ข้อเกี่ยวกับข่าวรายละเอียด patch ใหม่อะไรเงี้ย ก็รอดูกันไปแล้วกัน โอเค ในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง ข้อมูลใหม่อย่าง Lost Zero Hen เพียงเท่านี้นะฮะ จากรายการเซยูโตโยอาโซบินะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวไปละ บ๊ายบาย